สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวของเบลนักศึกษาสาวในเกม Home Sweet Home ให้หายคิดถึงก่อนเกมจะเปิดไปฟังกันเลยครับ
เบลนักศึกษาสาวจากมหาวิทยาลัยคันนายาว ผู้แอบหลงรักเชน นักศึกษาหนุ่มในมหาวิทยาลัยเดียวกัน แต่เชนนั้นมีแฟนสาว ชื่อเชอรี่อยู่แล้ว เบลจึงทำคุณไสยใส่เชน ทำมาจากดินในป่าช้าและวางแผนกำจัดเชอรี่ ด้วยการเสกตะปูเข้าท้อง แต่เชอรี่รู้ทัน และได้พระอาจารย์ช่วยเอาไว้ คุณไสยดังกล่าวจึงย้อนกลับมาทำร้ายเบล ทำให้เบลต้องตายและกลายเป็นวิญญาณอาฆาตต่อไป
อย่าลืมติดตามว่าเรื่องราวต่อไปจะเป็นตัวละครตัวไหน ขอบคุณที่รับชมครับ